3 แท่งเทียนแห่งกำไร วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเพิ่มจาก EP ที่ 1 ว่าทำไมเราถึงต้องใช้ 3 แท่งเทียนนี้ มาเป็นเงื่อนไขในการ confirm เพื่อ take action และต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในการลงทุนหรือการเก็งกำไรในการเทรด Forex และทองคำเป็นเพียงการแบ่งปันเทคนิคเพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นการตอบรับที่ดีมากๆนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ดีมากๆเลยนะครับ และสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับ ก็ขอให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จและทำกำไรในตลาดได้อย่างเร็ววันเลยนะครับ เมื่อพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันต่อในระบบเทรดของเราเลยนะครับ จาก EP ที่1นะครับ เราใช้เงื่อนไขของแท่งเทียนที่มีสีสลับกันนะครับ เป็นเงื่อนไขในการ confirm เพื่อ take action buy นั่นก็คือแท่งเขียวแดงและเขียวนั่นเองนะครับ กรณีที่เทรนขาลงก็คือแท่งสีแดง เขียวและแดงนะครับ แม้ว่าเงื่อนไขนี้จะเป็นการเทรดที่เรียบง่าย ไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่ซับซ้อนหรือยุ่งยาก เวลาเราผิดพลาดเราก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายเช่นเดียวกัน ก็จะเห็นว่าออเดอร์นี้นะครับ TP ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดู EP 1 แต่ถ้าใครที่ดู EP 1 ก็จะมีความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับ การเทรดสำหรับผมมันเคยเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเรียนทฤษฎีไหน ไม่ว่าจะเป็น Elliott Wave ICT Demand Supply หรือการเทรดด้วย SMC ตีแนวรับ แนวต้าน หรือ Trend Line และผมก็ไม่ได้หมายความว่าทฤษฎีเหล่านั้นไม่ดี หรือว่าใช้ไม่ได้นะครับ เพียงแต่ผมคิดว่ามันจะมีทฤษฎีอะไรที่เรียบง่ายและสามารถทำกำไรได้ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้เงื่อนไขที่ซับซ้อนไหม ระบบเทรดไม่ได้กำหนดชัยชนะของการเทรด แต่เป็นการ Money Management ที่ทำให้เราเทรดแล้วอยู่รอดในตลาดได้ พร้อมกับจัดการอารมณ์ของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ การใช้ระบบเดียวในระยะเวลาที่นาน ก็จะทำให้เราชำนาญแล้วเก็บประสบการณ์กับระบบนั้นได้มากยิ่งขึ้น เพื่อนๆพี่ๆเทรดเดอร์ที่เข้ามาในตลาดนี้นะครับ พอเริ่มกำไรก็เริ่มมีการศึกษาจนมากเกินไป แต่สิ่งที่ควรศึกษามากที่สุดคือระบบที่ใช้และจิตใจของตัวเอง สิ่งที่ควรทำคืออยู่รอดในตลาดให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำกำไร แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักได้กำไรอย่างมหาศาลด้วยการ overtrade ใช้เลเวลเลทที่เกินตัวรัวออเดอร์ แล้วจุดจบที่ได้พบเจอก็คือการพอร์ตแตกนั่นเองนะครับ ระบบที่นำมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆคือระบบเทรดสั้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการเทรดสั้นหรือเทรดยาว มันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าเราไม่สามารถทำตามวินัย เก็บกำไรตามจุด TP หรือวาง SL ตามจุดที่ควรวาง SL นะครับ ก็สำหรับใครที่ดู EP 1 มาแล้วนะครับ ก็จะรู้เงื่อนไขในการเทรดด้วยระบบนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจนะครับ ว่าทำไมเราต้องใช้เงื่อนไขของ 3 แท่งเพื่อ confirm การไปต่อของกราฟนะครับ โดยลักษณะปกติแล้วนะครับ กราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่กรณีที่เป็นขาขึ้น ก็มีการขึ้นพักตัว เป็นการ sideway ใน time frame เล็ก หรือการสร้าง demand ในลักษณะของกรอบ base ใน time frame ที่เล็กกว่านั่นเองนะครับ เช่น time frame M1 กรณีนี้ใน time frame M5 ก็จะแสดงให้เห็นจุดที่เขาขึ้นไปนะครับก็เป็นแท่งสีเขียวนะครับ แล้วจุดที่เขาลงมาพักตัวนะครับ ก็จะเป็นแท่งสีแดงแบบนี้นะครับ เมื่อเขาดันราคากลับขึ้นไปอีกนะครับ เขาก็จะเป็นแท่งสีเขียวนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะ pattern การขึ้นพักตัวแล้วก็ไปต่อนั่นเองนะครับ ฝั่ง sell ก็เช่นเดียวกันนะครับ เวลาเขาเคลื่อนที่ลงนะครับเขาก็จะลง พักตัวแล้วก็ลงต่อนะครับแบบนี้นะครับแท่งที่ลงนะครับก็จะเป็นแท่งสีแดงใช่ไหมครับแท่งที่ขึ้นก็จะเป็นแท่งสีเขียวนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นลักษณะแบบนี้ ที่เราใช้แบบนี้เพราะว่าเราจะใช้เงื่อนไขของการไปต่อนะครับไม่ใช่การกลับตัว ถ้าเราใช้แท่งเทียนมาประกอบในการกลับตัวเนี่ยจุดที่กลับตัวนะครับจะสวนกับ EMA ซึ่งเทรนในปัจจุบันตอนที่กลับตัวนะครับก็จะขัดแย้งกับ EMA นะครับบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้งงนะครับแล้วก็เทรดต่อไปไม่ได้ แต่ลักษณะที่เราใช้คือการ continue ของกราฟไปข้างหน้านะครับก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ แดงเขียวแดงนะครับเราก็ sell ตรงจุดนี้นะครับ SL ที่เหนือเส้นสีฟ้านะครับสามารถทำกำไรได้นะครับ TP 1 เท่าจะเห็นว่าจุดนี้นะครับกราฟวิ่งไปถึง TP 3 เท่านะครับซึ่งระยะ TP เนี่ยขึ้นอยู่กับความอดทนของแต่ละคนด้วยนะครับฝึกที่จะอดทนในการถือกำไรให้มาก ดีกว่าฝึกที่จะทนลากแล้วไม่ได้อะไร ฝึกจากน้อยไปหามาก แล้วสิ่งที่ว่ายากก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย กราฟเนี่ยมีการวิ่งกลับขึ้นมาครับ retest ตรงบริเวณนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีแดงเขียวแดงนะครับเป็นแดงแท่งใหญ่นะครับจุดนี้ผมใช้เป็นเงื่อนไขเข้า sell นะครับแต่กราฟก็ลงมาไม่ถึง TP1 แล้วย้อนกลับขึ้นไป จริงๆ กรณีที่เขาลงมานะครับบริเวณนี้ในจุดปลอดภัยก็คือใกล้บริเวณเส้น SMA นะครับจะ take action ยังไงโดยที่ไม่จำเป็นต้องรอให้แท่งนี้ปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใน EP ถัดไป แต่ EP นี้ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมีการปิดเป็นแท่งแดง แท่งเขียวและแท่งแดงนะครับจุดนี้นะครับควรเป็นจุด sell เก็บสั้นของเราอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเรา sell ตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ SL ที่ High ของแท่งนะครับบริเวณนี้ก็จะเห็นว่า TP ได้นะครับเมื่อเขาสร้างเงื่อนไขใหม่เราสามารถตั้ง TP ของออเดอร์แรกไว้จุดเดียวกับออเดอร์ปัจจุบันได้เลยนะครับในกรณีที่เทรดในกราฟเคลื่อนไหวในสภาวะจริง แต่เนื่องด้วยว่าเรา backtest ในกราฟ M5 เคลื่อนไหวค่อนข้างเร็ว อาจจะเก็บไม่ทันในทุกออเดอร์จุดนี้นะครับกราฟเนี่ยมีการ confirm ด้วยแท่งนี้นะครับซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับจุดนี้มีการ confirm ด้วยแท่งนี้นะครับเขียวแดงและเขียวนะครับเราใช้เงื่อนไขบริเวณนี้เป็นจุดเข้า buy SL ที่ low ของแท่งนี้กราฟก็วิ่งขึ้นไปเก็บกำไร TP 1 เท่าได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็มีการหลุดลงมานะครับจะเห็นว่า เราไม่ได้สนใจ PA กลับตัวนะครับเราเน้นจุดที่ชัวร์มากกว่านะครับแดงเขียวแดงนะครับจุดนี้เราก็ sell นะครับ SL ที่เหนือเส้นสีฟ้านะครับหรือแท่งก่อนหน้าอย่างตรงนี้นะครับก็เก็บระยะ TP 1 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย จุดนี้นะครับก็เป็นจุดเข้าเช่นเดียวกันนะครับแดงเขียวแดงนะครับปิด PA บริเวณนี้เราก็ sell ได้นะครับแต่เนื่องด้วยว่าเรา backtest กราฟเนี่ยที่เร็วนะครับมันก็เลยไม่สามารถเก็บกำไรในทุกออเดอร์ได้นะครับเพราะว่าก็กลัวเพื่อนๆพี่ๆเบื่อซะก่อนนะครับก็เลยมีการเร่งกราฟให้เร็วนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เอาไป backtest นะครับแนะนำให้ backtest ในกราฟที่มีระดับการเคลื่อนที่ที่ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดนะครับแล้วก็จดจำภาพจำเงื่อนไขของตัวเองนะครับปริ้นแปะข้างฝาได้ยิ่งดีเลย เพื่อที่จะจำได้เร็วขึ้น แล้วทำซ้ำมันให้บ่อยจนชำนาญ จนมาสามารถกลายเป็นท่าไม้ตายของคุณไปได้เลยนะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการพัฒนาในด้านของ Risk Reward Ratio แล้วก็ Win rate ของระบบนะครับ เจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดแบบมีวินัย กดติดตามช่อง 2K Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ